ไลฟ์สด
อย่าซ่า อย่าลือ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดออนไลน์ครับ วันที่ 8 9 10 นะครับ 3 วันรวดครับ มาเหมา 3 วันรวด
ครับ
299 บาทครับ แล้วก็
ครับ
แบบรายวันครับ 1 วัน 109 บาทครับ มื้อใดมีศิลปินรับเชิญครับ 1 วัน 119 บาทนะครับ
เอ้า บ่แม่น 129
ที่สาวน้อย
ไม่ใช่ 129 เหรอ
แฟน
ศิลปินรับเชิญ
นะครับเนาะ ทักเข้าไปได้เลยครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ ศิลปินรับเชิญของเฮาก็คือ พี่เวียงนฤมล แล้วก็หมวดหม่ำนะครับ แล้วก็
ใช่
พ่อขมอด พรคันเดชครับ บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง 100%
นั่งดี
วันนั้นตำรวจเจอตำรวจ
โอเคครับ
ก็
ฝากไว้สักนิดครับ
รีบเร่งเร็วไวเลย เตรียมเข้ากลุ่มปิด
อ่า
8 9 10 แล้ววันที่ 26 อีก
นุ่นดำดง
นุ่นดำดง
มาแน่นอน
แน่นอน
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ประสานเรียบร้อยแล้ว
และเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งคือวันที่ 16 นี้ครับ
16 อะไรครับ
เปิดกองครับ อายะ
อ๋อ เปิดกอง อู้ 16 มีอีกเรื่องหนึ่งครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง
วันที่ 16
สิ่งดีๆ
วัน เขาเรียกว่าอะไร อะไรเนี่ย
โอ้โห มีป้อนกันด้วย
วันดีนะครับ
วันที่ 16 เปิดกอง แล้วก็
ภาพยนตร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา คายอ้อ
บวงสรวง
คายอ้อ บวงสรวง แล้วก็
บวงสรวง
ตอนบ่าย ตอนบ่ายครับ วันที่ 16 หวยออก
เรื่องราวดีๆหลายเรื่องครับ วันที่ 16
เสี่ยบี้ละคนหนึ่งในนั้น จะเป็นเสี่ย
เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้าย
เศรษฐี วันหวยออก
ในเทศกาลนี้ วันที่ 29 นี่ก็จะเป็นวัน
ไม่มีช้อนเลยลูก
วันคล้ายวันเกิดของบอสโจ
30 เช้ามา วันที่ 29 จัดงาน
ใช่ 29 จัดงาน แล้วก็จะมีแจกไข่ 100,000 ฟอง แล้วก็จะมีสองวงประชัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้โห
รถแห่อีกไม่ต่ำกว่า
รถแห่นี่มัน รถแห่นี่ต้องเริ่มตอนหัวค่ำละ รถแห่เนี่ย เยอะเยอะเยอะ
ไม่เยอะก็หลายแล้วพ่อ
ความบันเทิงมากมายเลยล่ะวันนั้น
เพราะว่าพันธมิตร
ช่วงบ่ายๆนิด
พันธมิตรของสาวน้อยเพชรแพงเยอะ ของบอสโจเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ้านฮักทุกบ้าน ไปพบไปพ้อกัน อยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพง
แพง แพง แพง
อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นี่พี่น้อง
นั่งลง นั่ง
ครับ
น้ำจะหก
การสดๆอยู่มื้อนี้นี่
ไม่ต้อง ยังไม่ต้อง
นี่ไลฟ์สดใช่ไหม ไม่ใช่ไลฟ์สด วันนี้เนี่ยเล่นอยู่ที่อำเภอปากช่อง
เฮ้ย
ตำบล
ตำบลอะไรครับ
ขนงพระ
ใช่ ขนงพระ
อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
ปากช่อง นครราชสีมา
ตั้งมาเลย
นครราชสีมากับโคราชเนี่ยเดียวกัน
ปักหมุดเลยครับ บ้านหนองผักแว่น
เอ้า
ใช่ไหม อันนี้บ้านหนองผักแว่นใช่ไหม
อันนี้บ้านหนองผักแว่นบอก
ครับ นี่อยู่ข้าง เขาบอกว่า แถวปากช่องยังมีเขา แล้วแถวปากซอยบ้านเราเมื่อไหร่จะมีเธอกันนะ
โอ้โห เอาแค่ไปปากซอยเหรอ จะเอาแค่ไปปากซอยเหรอมาหา <laughs> มาหานี่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมธนดล
ช่องใหญ่มา
ช่องยืนหนึ่งอีกแล้ว
เจ้าไม่ต้องมาขอจับมือข้านะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหยังกับกระดาษทรายเบอร์ 10 ถือ โอ้โหจะปล่อยออกก่อนแล้ว อะไรนะ
อีกแล้วเหรอ ค่อยลาบแล้ว
นู่น
ค่อยลาบแล้วค่อยชินแล้ว
ตลอด
จับมือหนึ่งเข้าไปมือหนึ่งจับแขนน้องถุยแม่
ออกร้อนออกแสบ
อาการปวดแสบปวดร้อนมากเนี่ย
ขัด
ยังทอสิฝนมีตอนนั้นเนี่ย
โอ้ย
จำเนี่ยกับอะไรไม่รู้นะ
คนดูคนมัน
เอาอันนี้
น้องคิดตั้น มันซ่อนแต่เวลาเพิ่นเบาปากเพิ่น ปากเพิ่นแม่ย่ำเพิ่นเบาแม่
เดี๋ยว ให้รถจะได้แบบดื้อได้ดิ
มา
ออกจากบ้านมาได้เขา ไปไหนมาไป
บอก โอ้
ภาพแม่มือนี่
นั่งนั่นแหละนั่งนั่นแหละนั่งกับพ่อมอนแหละ
นั่งอยู่ตรงนี้นะมันนั่ง
ผมเป็นรถไฟเนาะบริหน้าตาดี
อยากไปนั่ง ที่อื่นเหมือนกันนะ
ทำไม
ว่ามะม่วงกวน
โอ้
โอ้ไหนไหนไหนมันกวนยังไงมันกวนยังไงไหนมะม่วงเนี่ยมันกวนยังไง
นี่ไงมะม่วงกวน
อ่า
ถ้ามาหากวนนี่แย่เลยนะ
เออ
เขาบอกว่า มันติดแก้วนะ
เฮ้ยวันนี้เรามาเล่นอยู่โคราช ขอคำคมของโคราช
ครับผมของโคราช
โอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่
น้าก็ทำคลิปอยู่ลูก
เอาสดๆเลยครับสดๆเลยครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆ
คำคมโคราช
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
เรื่อง
คำคมโคราชนี่
คำคมของโคราชเหรอ ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ผมแถมให้
อะไรอีก
เหรียญหลวงพ่อคูณ
โอ้โห
สาธุ
สาธุ
คำขวัญของโคราช
คำขวัญของโคราช
อะไรนะ
มีสักเหรียญ
มีเหรียญ5เหรียญ10อยู่หน้ารถเอาป่ะ
อย่าไปจับแค่เหรียญเดียวแค่นั้นแหละ มือจะเลือด
อย่าลืม 8 9 10 มิถุนายนนี้
โอ้
พบกับมหกรรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม้ที่เราบอกให้พากให้เราหน่อย
เอาเร็ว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 
ไม่ยอมพากเลย
ท่านจะได้พบกับนักร้องสาวสวย หมอลำดังเวียงนฤมล
นักร้องสาวใช่ทุกสำเนียง
เท่านั้นยังไม่พอ ท่านจะได้พบกับ ตำรวจน้ำดี นิสัยดี มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับดาราผู้โด่งดัง เขาคือมัมสองหรือหมวดมัม
อ้ำอ้ำ
มัมมัมมัม
เท่าไหร่ครับราคา
ราคา 109 บาท
เหมาเหมา
คนเดียวเหมาเหมา
เหมาเหมาเลย
วันไหน
เหมาเหมานี่ เหมาเหมานี่สาม
199
เอา 299
รับเชิญ 119 บาท
อะไรเหมือนโคโยตี้อะ โคโยตี้มาหรือเปล่า
พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่าน บ้านฮักของศิลปินทุกคนอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง รีบเด้งเลยไว้เข้ากลุ่มกัน
แล้วให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางด้านหน้าครับ บรรยากาศด้านหน้าในช่วงเวลาต่อจากนี้ อ้าว เครื่องสำอางมาแล้ว มาแล้ว เครื่องสำอางมาแล้ว ใครไม่มีก็เชิญ อุ้ย เว้าไทยก็ได้
สวัสดีค่ะ
อุ้ย มันไม่ออกฟันหลอเหรอ
วันนี้หนูตื่นตะเวนมาก หนูจะมาลงรังค่ะ
อ๋อ หนูจะมาอะไรนะ
หนูจะมาลงรังค่ะ
หนูจะมาลงรัง
ค่ะ
อุ้ย หนูรู้ไหมว่าทรงผมหนูนี่มันเท่มากเลย
เหมือนมวยหมาไหม
ไม่ใช่
เหมือนอะไร
พูดอะไรน่าเกลียด เธอเคยทำนาไหม
เคยอยู่ค่ะ
เออ เธอเคยเห็นมัดก้าเก่าไหม
รู้มาเปรียบใส่กัน นี่วันนี้อากาศสดชื่น
เดี๋ยว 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 หันหน้ามาทางแม่ติ่งนิดนึง แม่ติ่งเจ้าเคยเห็นมัดก้าเก่าบ่
อันมันเลี้ยงนะ
ทรง <laughs> ทรงผม
อันมันเลี้ยง
เอาไปดำมาหมดไปตั้งไว้แหม เออ เออ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กางเต็นท์แล้ว กางผ้าแล้ว อีโก้
บรรยากาศครับ บรรยากาศ บรรยากาศมาทางนี้เลย ครับ อุ้ย วันนี้เดินทางมาอีกแล้วครับ ทางทีมงานเจ็ดประจัญบาน อันนี้เป็นข้าราชการเกษียณนะครับ เป็นข้าราชการเกษียณ ระดับนายพลนายพันทั้งนั้นครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาครับ เป็น FC ของอุ๋งอิ๋ง เนี่ย สวัสดีครับ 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 สวัสดี <laughs> วันนี้เป็นวันที่ 4 หรือที่ 5 วันที่ 5
บอกไม่ต้องนับเลย
ไม่ต้องนับเลยเนาะ ส่งกลับอีสานได้ถึงที่เลย สุดยอดครับ สุดยอด ป้าสวัสดีครับ ครับผม โอ้ ดีใจ ดีใจ โอ้ ลูกสาวเห็นก็สิดีใจว่า <laughs> เอา เมื่อกี้เห็นกานต์ชัยแวบๆ ไปทางไหนแล้ว อ๋อ ห้องน้ำ ตรงนู้นน่าจะเป็นห้องน้ำ โอ้โห ร้านค้าร้านขายลงกันแล้วครับ กว้างเลยครับ วันนี้กว้างเลย โอ้ อยากขึ้นเบิ่งวิวเทิงเวทีเด้ เขาเจ้าว่างามงาม แต่บ่ทันได้ขึ้นเบิ่ง เขาว่าเนินตรงนี้จะเป็นเนินที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนหน้าหนาว เวลาหมอกลงจัดๆ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้ดูครับ พรุ่งนี้เช้าก็ได้ดูครับ จากคลิปพ่อหลอดลำเพลิน Official เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับพรุ่งนี้เช้า คงพี่น้องก็จะได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะ ซุมมาฮอดก่อนเขาเจ้าคือสิถ่ายรายงานพี่น้องเบิ่งแล้วครับ ทิวทัศน์สวยมากครับ ทิวทัศน์สวยมาก บรรยากาศสุดยอด ทิวทัศน์สวยมาก โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากเลย โอ้โห สวัสดีฮอตดี้ทวีศักดิ์ ยูฮู ครับผม พระเอกฮอตดี้ อ้าว อ้าว มาแล้วเว้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ